หวัดดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องจิ๋วรถไถมือสองศรีสะเกษจ้า อยู่ที่ร้าน 3A อะไหล่ศรีสะเกษจ้า มื้อนี้ก็จะพามาอัปเดตรถไถหน้าร้าน 3A ค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ เส้นถนนศรีเกษขุขันธ์ค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาเบิ่งกันได้เลยเด้อค่ะ บ่มักบ่เป็นหยัง แวะเบิ่งแวะชมได้จ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ รถไถคันแรกอ่ะ จะเป็นคัน 50 แรงค่ะ จดทะเบียนปี 63 ค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เดิมดีค่ะ คานล่างแล้วก็ยางล้อหน้าก็เหลืออยู่ประมาณ 20% ค่ะ ยางล้อหลังก็ประมาณ 20% ค่ะ ผานหลังเป็นผาน 246 เฮฟวี่พลัสค่ะ ข้างหลังแห้งสะอาดสะอ้านค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีเดิมดีค่ะ สำหรับพี่ๆ คนใดที่สนใจ 50 แรงคันนี้ 325,000 บาท อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลังค่ะ อยู่ในราคานี้ แวะมาเบิ่งมาลองขับได้เลยจ้า บอดี้โดยรวมก็คือโอเค ก็พอได้ใช้ไถนาเจ้าของค่ะ พร้อมใช้งานเลยเด้อค่ะ สำหรับ 39 แรงคันนี้อยู่ในราคา 215,000 บาท 215,000 บาทค่ะ จดทะเบียนปี 63 จ้า อุปกรณ์สองชิ้นคือกันค่ะ ดันดินหน้าผานหลังค่ะ ใบมีดก็ยังเหลือๆ อยู่ค่ะ ยังเยี่ยมๆ อยู่เลยค่ะ ยางล้อหน้าก็เหลืออยู่ประมาณ 40% ยางล้อหลังก็ประมาณ 50% จ้า ราคานี่พร้อมใช้งานแล้วก็ขาย ราคาพร้อมใช้งานไถนาเจ้าของค่ะ ตามสภาพเลยเด้อค่ะ ราคานี่อยู่ 215,000 บาท 215,000 บาท สำหรับลูกค้าที่สนใจ 39 แรงจ้า ยันม่าร์คันนี้ 35 แรง อยู่ในราคา 135,000 บาท 135,000 บาทค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลังค่ะ ราคาดี ราคาเบาๆ สบายค่ะ สำหรับไว้ไถนาเจ้าของ ยางล้อหลังยังเหลือหลายอยู่ค่ะ พอได้ใช้เนาะค่ะ แล้วราคานี่ก็พอได้ใช้ค่ะ 35 แรงอยู่ 135,000 บาท 135,000 บาทจ้า อิเซกิคันนี้ขายแล้วค่ะ รอมื้อส่งเนาะค่ะ 45 คูโบต้า 45 แรงคันนี้อยู่ในราคา 195,000 บาท 195,000 บาทจ้า อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลังค่ะ ยางล้อหน้าก็เหลือพอได้เกาะอยู่ ล้อหลังก็เหลือพอได้เกาะอยู่ค่ะ บอดี้โดยรวมก็ถือว่าโอเค พร้อมใช้งานเลยเด้อค่ะคันนี้ เดิมๆ ค่ะ เดิมๆ อุปกรณ์สองชิ้นคือกันค่ะ ดันดินหน้าผานหลังค่ะ เนี่ยผานของ 45 ค่ะ ข้างหลังแห้งสะอาดสะอ้านจ้า เช็ครั่วซึม เช็คของเหลวแล้วเรียบร้อย พร้อมใช้งานได้เลยจ้ะ พร้อมลงไฮ่ลงนาได้เลยค่ะ แล้วข้าวแล้วน้ำก็พร้อมไถเรียบร้อยค่ะ ราคา 195,000 บาท 195,000 บาทจ้า สำหรับลูกค้าที่แบบงบ บ่ต้องใช้งบหลาย เอาไปไว้ไถแต่นาเจ้าของ บ่ได้รับแบบรับจ้าง บ่ได้จ้างเขาอะนะคะ เอ้ย บ่แม่นค่ะ 34 แรงคันนี้อยู่ในราคา 99,000 บาท 99,000 บาทจ้า อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลังค่ะ ดันดินหน้าผานหลัง กะคันนี้กะที่ขายในราคา 99,000 บาท 99,000 บาท กะจะเป็นเครื่องมีไอแน่เด้อค่ะ ข้างหลังกะแห้งดีอยู่ค่ะ เนี่ย ผานหลัง 34 แรงสำหรับราคา 99,000 บาท ก็สำหรับลูกค้าที่แบบว่าเอาไปได้ใช้ไถแต่นาเจ้าของเนาะค่ะ แบบตามงบอะนะค่ะ อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลังค่ะ สนใจทักสอบถามได้เลยจ้า คันต่อมาคันนี้ 36 SP 36 SP คันนี้ ราคาบ่แรงนะคะ เห็นจังซี่สวยๆ จังซี่ อยู่ 245,000 บาท 245,000 บาท อุปกรณ์สองชิ้น ดันดินหน้าผานหลังค่ะ เนี่ย เก็บงานสีเรียบร้อยค่ะ ผานหลัง ข้างหลังแห้งสะอาดสะอ้านค่ะ เก็บรั่วซึม เช็คระบบไฟ เช็คของเหลวเรียบร้อยค่ะ พร้อมลงไฮ่ลงนาเลยค่ะ 245,000 บาท 245,000 บาทจ้า 36 แรงคันนี้ก็ขายแล้วค่ะ เพิ่งขายไปค่ะ ก็มีใหม่เข้ามาใหม่เรื่อยๆค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดกะ ถ้าบ่ทันว่างก็ทักมาสอบถามหรือว่าโทรเบอร์น้องจิ๋วก็ได้ โทรมาถามน้องจิ๋วก็ได้ว่ามีคันนี้มีบ่ คันนี้เข้ามาแล้วยัง คันนี้ไปแล้วยัง จั่งซี้ สอบถามได้เลยค่ะที่ 0932294370 หรือว่าแวะมาเบิ่งเองได้ มาลองขับ มาอยากเห็นหน้าร้านก็แวะมาได้ที่บ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษจ้า ก็ขอบคุณ น้องจิ๋วก็ขอบคุณพี่ๆที่ติดตามกันมาค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเรื่อยๆนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ